เอานะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม mini world Block X นะครับ วันนี้เอาชีวิตรอด EP ใหม่ นะครับ จาก EP ที่แล้วครับทำอะไรผิดไปมากมาย วันนี้ก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ มากดหนึ่งเราต้องตัดไม้สินะ ต้นนี้ดีกว่า โอเค นี่หมาป่า แถวนี้มีหมาป่าไกลๆโอ้เลย เราจะสร้างบ้านริมนี้แหละ อู้เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันมีตรงหินด้วย แถวนี้แหละ เราจะสร้างแถวนี้ ใกล้ทะเลด้วย แมปก็ไม่ค่อยรีโหลดนะ ขามาสติ๊กแล้วก็ พี่เอ็กใช่ไหม เอาลืมทุกคน เริ่มต้นเกมมันต้องมีพี่แอ็กมาอยู่นี่ ว่าคราฟผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เสร็จไป achievement หนึ่ง ไม่เป็นไร ทำกล่องดีกว่า เก็บไว้ก็แล้วกัน ขุดหินดีกว่า เสียงเกมโคตรแรง สร้างบ้านในถ้ำได้ไหมเนี่ย ขุดสร้างเลย ตรงนี้แหละเป็นที่สร้างบ้าน ประมาณตรงนี้แหละ มันมีช่องว่างให้ทำอยู่ มันใกล้น้ำด้วยนะใกล้ทะเลด้วยหาของง่าย ครับพวกมัน ดินก็เยอะ EP นี้เราต้องสร้างบ้านให้ ยิ่งใหญ่อลังการนะ ไปคราฟพั่วดีกว่าวะ ขุดช้ามาก ตรงนี้แล้วก็ ใช้พิแอคหิน พั่วเลยละกัน เป็นอุปกรณ์สร้างบ้านในเมือง ในถ้ำ เราก็จะเอาตรงนี้ขุดลงเลย ขุดลงตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้หัวชนเพดานนะ ไม่ที่ มาแล้วก็ขยายข้างล่างเสร็จแล้วครับ เหลือจะทำประตูแล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง เราต้องครับ ไม้สติ๊กมาแล้วก็ ทำเป็นนี่ สัก4อันแล้วก็ประตูอีก2โอเค เก็บเขาไว้เอาเก็บไว้ ไม้เราหมดแล้วนี่นะ โอเคก็เท่เลย มาแล้วก็เป็นบล็อกไม้แบบนี้ นี่สร้างเป็นบันไดขึ้น เคลียร์เคลียร์ โอเค บ้านในยุคหิน เราคาบขวานเลยดีกว่า นี่ มี NPC เกิดแล้วตัวหนึ่ง วิโทษทีไอ้น้อง มือลั่นเลยเว้ย เข้าไป NPC ดัน NPC โอเคขึ้นมา เข้าไป NPC แรกของ เข้าไปดิ โอ้โห ยากจังวะ เข้าไป เข้าไป โอเค อยู่ตรงนี้นะ ห้ามไปไหนนะ ย้ายของมาแล้วกัน หมาป่าตอนคืนแม่งน่ากลัวชิบหาย เอ๊ะเราต้องใช้ เก็บกล่อง แล้วก็ทำไปที่ ทำสวน โอเค achievement แล้วก็เสร็จอีก achievement หนึ่ง ประมาณนี้เลยแล้วกันทำสวน ได้เมล็ดแล้ว โอเค โอเค ทำอีก หงุดหงิดว่ะ ฆ่าแม่งเลยแล้วกันเอาหนังด้วย โอ้ ยุ่งยาก ปลูก โอเค <laughs> หมูป่า โอ้ แมงมุมนี่ก็น่ากลัวชิบหาย อะไรวะ โดดใส่เนี่ย วันแรกก็น่ากลัวแล้ว เข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่า achievement เราก็เสร็จแล้ว ว่างๆขุดเหมืองเล่นดีกว่า ทุกคน เราขุดมาอยู่ดีๆตกเลยครับ โอ้โห ดูดิ อย่างสูง ดูเลือดดิ ต้องทำทางขึ้นแล้ว เราเจอถ่านด้วยโค เป็นตรงนี้ เอาขุดมาตรงนี้ได้ไหม เรามีไม้ไว้ทำไมวะ โอเค มืดจังวะ ปักทอดเลยแล้วกัน แล้วก็ทำเพียง โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง นี่ก็เป็นทางขึ้นเรียบร้อย โอเค ชิวๆนะ ชิวๆ ลงน้ำไม่เจ็บ โห เจ็บ เจ็บเหมือนเดิม ไฟเราก็หมดแล้ว ขุดถ่านเลยแล้วกัน ขออนุญาตอุ่นน้ำก่อน เฮ้ย เหมืองใหญ่นะ แล้วค่อยเอามาสำรวจไว้ทีหลังนะครับ ก็ EP นี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย